อปรบมือ โอ้สวย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อ้าว ปรบมือปรบมือปรบมือ เอาหันกลับหลังไปโพสสักหนึ่งแมท อ่าโพสยิ้มหวานให้แขกผู้มีเกียรตินะคะ อีกสักรอบอ้าวเดินขึ้นเวทีได้เลยค่ะ ขึ้นด้านนี้ลูกขึ้นด้านนี้ อ๋อ ทหารต้องอาจองค์แน่แบบ
หันด้านนี้ครับ
โชว์ความแข็งแรงบึกบึนเออเออโซ่กล้ามแน่
ให้โพส ใครเดินมาโพสใส่กล้องนี้เลยนะคะ
อ่าหันมาโพสใส่กล้องนี้นะคะด้วยโพสหล่อโพสหล่อ อ่าดูแบวทหารแบว ทหารแบวมากอ่ะขึ้นเวทีได้เลยค่ะมาเลยค่ะโอ้ สวยหล่อทั้ง คู่เลย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยในแบบนางแบบยิ้มหน่อย
อาหันมาโพสใส่กล้องนี้ค่ะ
อาหันหันกลับไปหากล้องค่ะโบกไม้โบกมือให้กล้องหน่อย ถ่ายรูปด้วย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย mini heart สักหนึ่งแมตช์
นายวิทย์ยิ้มแน่
mini heart ลูก mini heart ทำเป็นไหม เออ เก่งมากอ่ะขึ้นไปที่เลยค่ะ อ่ะคู่ต่อไปมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ Come here. Yes, are you ready? Yes, come here. มาทางนี้ Let's go. Yeah, okay. โอ้ เรามาในธีม เอ่อนางในวรรณคดีตัวละครในวรรณคดีของสุนทรภู่นะคะ อันนี้คือสุดสุดสาครกับแม่เงือก อ่ะยิ้มยิ้มให้กล้องสักหนึ่งกลุ่มอ่ะแล้วก็กลับหลังหันไปยิ้มให้อีกกล้องหนึ่งบนเวทีหน่อยค่ะอ้าวทำหัวใจซิหัวใจแบบนี้ หัวใจแบบนี้ใส่กันซินี่ นี่นี่ อ่ะไปขึ้นเวทีค่ะ มาค่ะคู่ต่อไป let's go ไปลูกกัปตันขึ้นบนเวที อ๋อ อันนี้เป็นม้ามาในธีมม้าดีดกะโหลกอ๋อไม่ใช่ม้า
ทำใส่เออ
อ๋อ
ทำใส่หันหน้าหันหน้าใส่กัน
พิธีกรแซวไปเรื่อยนะคะ แก้วหน้าม้าที่เพิ่งแสดงไปนะคะ
อาหันกลับมาหันกลับมาอีกรอบแล้วก็
อ่ะยิ้มแล้วหันไปหากล้องนั้นค่ะ
เออแล้วก็ทำ
เรียกท่าสิเอาท่าไหนคะท่าม้าอ่าสมบทบาท very good อ่ะคู่ต่อไปเดินมาเลยลูกเดินมาเลยวู้ น่ารักมากๆเลย เดินมาลูกเชอรีนกับใครคะฟางแก้ว เก่งมากๆ โอ้ปรบมือหน่อยสื่อมวลชนปรบมือให้สื่อมวลชนหน่อยค่ะ นี่น่ารักมากๆ ยเอาหันหันหันไปยิ้มให้แขกผู้มีเกียรติหน่อยสิผู้ชมของเรา แล้วหันไปถ่ายรูปกับหน้าเวทีหน่อยค่ะ อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะวันนี้สื่อมวลชนมาหลายสำนักสำนักมากเลยอ่าอาจจะเป็นคมชัดลึกนะคะวงเวียนชีวิตอ้าวไม่ใช่อ้าว
หันหน้ามาอีกค่ะ หันมาหาคุณครูค่ะ แล้วก็ยิ้มใส่กล้องค่ะเอออย่างนั้นแหละค่ะโอเคค่ะ
ใช่เวทีได้เลยค่ะ
อ่ะขึ้นมาค่ะ
หนูอ๋อหนูคะ หนูถ่ายยังคะ อาชาลีขึ้นเวทีเลยค่ะ ไปลูกไปไปยืนบนเวทีนะว้าวมีพระเจ้าตาหลังครอบมาด้วย อันนี้เราก็จะมาในตัวละครในวรรณคดีของสุนทรภู่นะคะ มีพระเจ้าตากับแม่อะไรดี นางอะไรดีเนาะ นางสีดาโอเคค่ะ นางสีดาอ๋อนางสีสมุทรตอนที่แปลงร่างเป็นสาวสวย
หันหน้ามา หันหน้ามาหน่อยคุณฟ้า
มาหลอกล่อเดี๋ยวนะคะถ่ายก็นั้นก่อนค่ะมาหลอกล่อพระอภัยมณีให้หลงรัก
ไอ้โพสท่าโพสท่า
หลงรักเสร็จปุ๊บยังไงต่อ
โพสท่าด้วยยิ้ม
ออกจากพระสังอ๋อคนละเรื่องอ่ะไปค่ะคืนบนเวทีอ่ะคนสุดท้ายอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
นางตะเลง
อ่า
เตงอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
เออ
เออวัฒนธรรมเราแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะระหว่างเราเราโอเค ครับเนาะ อ่ะหันไปหากล้อง
อย่างนี้ด้วย
เออน่ารักอุ้ยน่ารักเลยนี่เขามีท่าขึ้นบนเวทีเลยค่ะ เอาขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ อ่า